ทำปลาหมอคางดำเพื่อให้ไปควบคุมกันในธรรมชาติเพื่อให้เป็นหมันโดยการเหนี่ยวนำโครโมโซม นอกจากนี้เองกรมประมงเองก็ได้มีการศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างต่อเนื่องจน ปัจจุบันเราได้คิกออฟไปเมื่อวันพุธที่แล้วที่ศูนย์วิจัย และพัฒนาพันธุกรรมเพชรบุรีโดย เรา ทำ ปลาหมอคางดำเพื่อให้ไปควบคุมกันในธรรมชาติเพื่อให้เป็นหมัน โดยการเหนี่ยวนำโครโมโซม เรียนท่านอย่างนี้นะครับปลาทุกชนิด โดยเฉพาะปลาตัวเนี้ย ทั้งตัวผู้ก็มีโครโมโซมชุดสองชุดก็คือ สอง เอ็น ตัวเมีย ก็ สอง เอ็น นั้นเขาผสมกันลูกของเขาที่ออกมานะครับออกมาเป็นไข่ เขาก็ได้ชุดโครโมโซมถ้าปล่อยเข้าไปสิบกว่าวันเขาก็ไปออกเป็นตัวเนี่ย ก็ออก สอง เอ็น แต่กรมประมงเรามี นวัตกรรมถามว่าทำไมต้องไปเพชรบุรีเพชรบุรีเป็นพื้นที่เราผลิตกุ้งมามาโครหนึ่งซึ่งเป็นกุ้งก้ามกรามที่มีความต้องการตลาดแต่ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะแต่เรามีฐานความรู้ชุดเดียวกัน เราผลิตกุ้งขาว เพชรดาทำไมชื่อเพชรดาก็ที่เพชรนะครับเลยตั้งชื่อให้เจ้าของสถานที่ก็คือเพชรดาหนึ่งซึ่งเป็นกุ้งขาวแวนนามัยที่เราผลิต เขามีฐานองค์ความรู้เรื่องจีเนติกเรื่องพันธุกรรมแล้วเพียงแต่เอามาเพิ่มยอดไปอีกไม่เท่าไหร่ต้องทำอย่างรวดเร็วฉะนั้นชุดโครโมโซมตัวเมีย นะครับมีสองชุดหรือ สอง เอ็น ตัวผู้ สอง เอ็น เมื่อผสมกันเป็นไข่ ทางวิชาการโดยมีเจ้าของทฤษฎีผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ในเอกสารที่ ที่โชว์อยู่ตรงโน้นก็มีชื่อเจ้าของทฤษฎี ก็พบว่าถ้าระยะเวลา ออกจากไข่ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนาที เราเอาไข่เข้ามาช็อก ช็อกก็คือใช้อุณหภูมิสูงที่ สี่สิบองศา สี่สิบ อ่า สิบนาที เขาจะแบ่งตัวจากชุด สอง เอ็น เป็น สี่ เอ็น ฉะนั้นเมื่อ สี่ เอ็น นี้เราได้ไข่เอาไปเลี้ยงในโรงเพาะฟัก นะครับเป็นระยะเป็นระยะเวลาอีกสิบกว่าวันเขาออกมาเป็นตัว สิบกว่าวันที่เป็นตัวก็จะเติบโต อีกประมาณสามเดือนเขาก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เพศ พ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เพศที่ได้ สี่ เอ็น มาผสมกับตัวผู้ตัวเมียที่ สี่ เอ็น ก็จะออกลูกที่ผมเรียนไปแล้วว่าครั้งหนึ่งได้กี่ร้อยฟอง ก็สามารถออกลูกตรงนี้เป็น สี่ เอ็น ก็เอา สี่ เอ็น ตัวผู้ไปปล่อยในแหล่งน้ำไปผสมกับตัวเมียณวันนี้ที่อยู่ในแหล่ง แต่ละพื้นที่ซึ่งมี สอง เอ็น ลูกจะออกมาเป็น สาม เอ็น นั้น สาม เอ็น ตัวนี้ก็จะเป็นหมัน ไอ้นี่คือ แนวทางที่กรมประมงดำเนินการแล้วแล้วพร้อมจะปล่อยรุ่นแรกสู่ธรรมชาติภายในเดือนธันวาและผมมีแผนให้กระจาย เขาเรียกพันธุ์ขยายดังที่ผมเรียนไปสู่ศูนย์วิจัยของกรมประมงที่อยู่ในแหล่งแพร่ระบาดทั้ง ทุกพื้นที่ที่แพร่ระบาดแล้วหรืออาจจะแพร่ในอนาคตเพิ่มถ้าเราสกัดกั้นอยู่ก็เท่าเดิมเนี่ยเพื่อที่จะเร่ง ผลิตตัว สี่ เอ็น ปล่อยไปในธรรมชาติให้มากที่สุดเพื่อจะแก้ไขปัญหานี้ยิ่งกว่านั้นผมได้ส่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมกำลังคุยกับอาจารย์มหาลัย ในวัน ที่สิบเก้านี้ที่จะเจอกัน แล้วก็ทางสวกจะให้ทุนเพื่อที่จะดำเนินการพัฒนาไปอีกระยะหนึ่งแต่ขอเรียนท่านว่าอยู่ระหว่างการคุยกันในเชิงวิชาการครับเพื่อที่จะควบคุม ได้